นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังคุณุตตรังอุปัชฌายังนามาสามิ
ญาติโยมส่วนใหญ่คงทราบว่า ตอนอาตมาเด็กๆไม่ค่อยแข็งแรง เป็นโรคอัสมาโรคหืดหอบตั้งแต่อายุ หนึ่งขวบถึงสิบสี่ขวบ ก็ได้ อาตมาว่าได้กำไรหลายอย่าง อย่างน้อยไม่ค่อยได้เข้าโรงเรียน จึงมีโอกาสได้อ่านหนังสือเยอะได้ศึกษาเยอะ ถ้าไปโรงเรียนคงจะมีแต่เล่นกับเพื่อนมากกว่า ก็มีนิสัยชอบอยู่คนเดียว ชอบอ่านหนังสือ พออายุสิบสาม สิบสี่ปีสุขภาพ ดีขึ้น ก็เลยทิ้งหนังสือ สักช่วงหนึ่งเอาแต่เล่นฟุตบอลทั้งวันเลย เล่นกีฬาเพราะว่าที่อังกฤษ ถ้า เด็กผู้ชายเอาแต่อ่านหนังสือแล้วจะถูกรังแก และไม่ค่อยปลอดภัย ทีนี้จะปลอดภัยต้องเล่นกีฬาเก่ง แล้วก็พวก บูลลี่เนี่ยก็จะไม่ยุ่งด้วย แล้วก็ชอบด้วย แต่สักพักหนึ่งก็กลับมา หาหนังสืออีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็เกิดความ ความสงสัย ในชีวิต ว่าชีวิตนี้เพื่ออะไร เราอยู่เราอยู่ทำไม ความดีความชั่ว มีจริงไหมใครเป็นผู้กำหนด แล้วแต่ แต่ละศาสนา แล้วแต่แต่ละวัฒนธรรมหรือมีหลักสากลที่ไม่ขึ้นอยู่กับ ปรัชญา ไม่ขึ้นอยู่กับความคิดของใครหรือไม่ ทำไมโลกนี้มีแต่ความ <coughs> ความทุกข์ทำไมในหมู่ผู้ใหญ่ ไม่ว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จทางโลก หรือไม่ประสบความสำเร็จทางโลกก็ตามยังไม่เห็นไม่ไม่เคยเห็นแม้แต่คนเดียวที่เรารู้สึกว่าคนนี้เป็นตัวอย่างเราโตขึ้นมาอยากจะเป็นแบบเขา ไม่มี ก็ กลับไปหาหนังสือต่อ ที่ที่จะเล่าก็คือ มีเจอก่อนที่เจอหนังสือทางพุทธศาสนาโดยตรง ที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป หนัง หนังสือที่ที่อ่านในช่วงเดียวกันแต่มันเป็นหนังสือที่มีอิทธิพลกับอาตมามาก เป็นหนังสืออาตมารู้สึกว่าจะอ่าน มากที่สุดอ่านสามรอบสี่รอบซึ่งเป็นหนังสือหนาๆซึ่ง ปกตินี่แค่รอบเดียวก็พอใช่ไหม หนังสือเล่มนี้ ก็เขียนในรูปแบบเป็นนวนิยายแต่เข้าใจว่าบางส่วนเกิดจากความเป็นจริง เป็นเรื่องของ อาจารย์ ที่สอนปรัชญาในมหาวิทยาลัย ที่อเมริกา แล้ว เป็นผู้ที่ปราดเปรื่องมาก และสนใจในเรื่องปรัชญาตะวันตกปรัชญาตะวันออกและต้องการจะหาจุดเชื่อมแนวความคิดใหม่ที่จะเชื่อม ของตะวันออกของตะวันตก และได้ค้นคว้าแล้วก็ชอบไปเดินในภูเขาอยู่คนเดียวไปแคมปิ้งไปคิดไปค้นคว้าจน จนกระทั่ง ได้แนวความคิดใหม่ แล้วก็ พุ่งต่อไปต่อไปถึงจุดหนึ่ง เหมือนกับเข้าสมาธิแต่ก็คง ในความ หมายของพุทธก็เรียกว่ามิจฉาสมาธิ แล้วก็เหมือนกับเข้าโคม่า เข้าไปในห้องปิดประตูล็อกไว้สองวันสามวันภรรยาก็เป็นห่วงเคาะประตูก็ไม่รับ สุดท้ายก็พังประตูเข้าไป สามีก็ไม่ไม่รู้ตัว ก็เลยไปส่งไปโรงพยาบาลจิตรักษาด้วยการให้ช็อคไฟฟ้า แล้วก็ตอนหลังก็ หายแต่บุคลิกเดิม หายไปบางส่วนเพราะการช็อคไฟฟ้า ทีนี้เวลาต่อมา เขาเหมือนกับสองคนอยู่ในคนเดียว คือจะมี คนใหม่ที่ว่าปรับตัวกับสังคมอยู่ในสังคมได้ แต่ในขณะเดียวกัน คนเดิม ก็จะพุดขึ้นมาแล้วเขาก็สับสนเหมือนกันว่าตัวเขาจริงคือตัวปัจจุบัน และคนคนเดิมที่ถูกทำลายไป ทีนี้ก็มีปัญหาครอบครัว โดยเฉพาะกับลูกชาย ลูกชายแปดเก้าขวบ แล้ว สุดท้ายเพื่อเป็นการแก้ปัญหา เขาตกลงจากขี่มอเตอร์ไซค์จากตะวันออกของอเมริกาไปตะวันตก แล้วก็พาลูกให้ลูกนั่งข้างหลัง แล้วก็ไปดูไปเรียนรู้ไปดูอเมริกาด้วยกัน แล้วระหว่างการเดินทางเขาก็จะเล่า อะไรต่ออะไรให้ลูกฟังจะได้สั่งสอนลูกเรื่องปรัชญาชีวิตต่างๆ เป็นหนังสือที่ ที่ดีมาก อาตมาชอบ มาก ทีนี้ แต่ที่จะเล่าให้ฟังวันนี้เพราะว่า หลายร้อยหน้าแล้วเนี่ยสรุป ไปถึงท้ายเล่มแล้ว เขาสอนลูกยังไงเขาพาลูกไป เที่ยวที่ไหนที่มันสวยมันงามยังไงที่เขาเองก็ มีความสุขมาก ลูกก็ยัง ยัง ไม่ค่อยจะถูกกับพ่อไม่ค่อยยินดีไม่มีความสุข ถามคำตอบคำอะไรเงี้ยดูมีอารมณ์ เศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าโอ้เขามองดูธรรมชาติ แวดล้อมโอ้โหเราทำไมจะไม่มีความสุขเมื่อ ได้เจอความสวยงามอย่างนี้ สุดท้ายก่อน ก่อนจะถึงแซนฟราน ก็มีการพูดคุยกัน แล้วทั้งเขาจึงได้รู้ว่าสิ่งที่ คนฉลาดแบบนี้ก็น่าจะคิดได้แต่ตลอด เป็น เดือนหนึ่งเดือนกว่าที่เขาเดินทางมาเขาไม่เคยคิดว่า เขาเขาเป็นคน ขับมอเตอร์ไซค์เขามองเห็นรอบด้าน แต่ลูกตัวเล็กๆนั่งข้างหลัง แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมเขาก็นิดนิดหน่อยก็เกาะ พ่อ ดังก็เขา รู้สึกว่าตัวเอง คิดผิด แล้วจึงเข้าใจ ว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่ ที่ทำให้ลูกไม่เข้าใจก็คือตัวเองเป็นผู้บัง เป็นผู้บังวิว เรื่อง เรื่องนี้ก่อนที่จะเล่าอะไรต่ออะไรฟังต่อก็คือมี ในชีวิตจริงของนักเขียนคนนี้ ตอนหลังเนี่ยก็ ความสัมพันธ์กับลูกดีขึ้น แล้วก็ลูก เข้ามานับถือพุทธศาสนา และลูกก็เป็นลูกศิษย์ของวัดเซนที่ ซานฟราน นี่หลังจากอาตมาบวชแล้ว แล้ววันหนึ่งเดินไปวัดแล้วก็มี คนไปจี้ ก็ไปจี้เขาเขาก็ควักเงินไม่ไม่พอก็ถูกแทงตาย แต่แต่นี่ก็ไม่ใช่ข้อธรรมะมันเป็นข้อมูลเฉยๆแต่อาตมายังรู้สึกช็อกตั้งแต่บวชใหม่ๆที่ได้ข่าวเรื่องนี้ ทั้งหมดที่ ที่เล่า วันนี้ก็เป็นแค่ ทางเข้าไปสู่เรื่องที่ อยากจะพูดก็คือ สิ่งที่ เป็นอุปสรรค ที่ทำให้ เรา มองไม่เห็น สิ่งที่ควรจะ ได้เห็น สิ่งที่ไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ต่าง ก็คือตัวเราเอง เพราะเราไม่เข้าใจ ตัวเราเองหลายสิ่งหลายอย่างมันรู้สึกมันชัดเจน มัน obvious มาก แต่ที่จริงตัวเราเองเป็นผู้ปิดบัง เมื่ออาตมาก็เคยเล่าเหมือนกันว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่สนใจเรื่องเรื่องการสะกดจิตไม่ใช่ว่าต้องการจะเป็นผู้สะกดจิตแต่ ต้องการจะทราบว่ามันคืออะไรมันเป็นอย่างไร แล้วที่ จะงงก็คือพออ่านเรื่องนี้แล้วจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนสะกดจิตได้ง่ายเหลือเกิน แล้วได้ ค้นพบคำตอบเรื่องนี้ว่าที่คนสะกดจิตง่ายเพราะว่าภาวะจิตปกติของคนทั่วไป คือมันใกล้ภาวะสะกดจิตมาก ถ้าดู คลื่นสมองความเป็นการทำงานของสมองของปุถุชนทั่วไปกับคลื่นสมองของคนถูกสะกดจิตนิดนิดเดียวถ้าเทียบกับการปรับวิทยุเข้าช่องนี่มันมันต่างกันนิดเดียว ถ้าหากว่า ตรวจคลื่นสมองของคนกำลังดูทีวีอุ้ยมันเกือบจะเหมือนกันเลยอ่ามันก็เป็นภาวะสะกดจิตเกือบเกือบตรงเลยครับ ทีนี้ การจะเปลี่ยนจากจิตปกติของปุถุชนเป็นจิตประเภทสะกดจิตนะง่ายมาก เพราะ เรา ไม่รู้ตัว อาตมามีตัวอย่าง เยอะเรื่องนี้แต่ว่าจะยกแค่ข้อเดียว มันเป็นการวิจัยที่อเมริกาหลายปีที่แล้ว คือ นักวิจัยไปเคาะประตูบ้านคนอยู่ที่ชานเมือง เมืองอะไรก็จำไม่ได้อาจจะเป็นชาวชิคาโก แล้วก็ มีป้าย ใหญ่ๆ ขอให้ ติดไว้หน้าบ้าน ได้ไหม คือเป็นป้ายที่เตือนเรื่องการขับรถ อย่างมีวินัยอะไรทำนองนี้แต่ป้ายมันใหญ่มากแล้วก็ถ้าปักไว้อยู่กลางสนามหญ้าหน้าบ้าน มันจะดูไม่สวยนะ ก็ปรากฏว่าที่ขอให้ให้คนมีน้ำใจ เห็นใจ คนขับรถเตือนสติเขาได้ไหม ก็คนปฏิเสธ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รับเรื่องไว้ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเรียกว่าเป็น เส้นฐานเป็นเป็น baseline จากนั้นต่อมา ก็มีการ วิจัยอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งคือเอา ข้อความ อันเดียวกับที่เคยติดป้ายใหญ่ๆนั้น ใส่ไว้ในสติ๊กเกอร์เล็กๆขอให้ติดไว้ที่ประตูหน้าบ้าน เป็นสติ๊กเกอร์ยาวสักสามนิ้วอย่างเงี้ยครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ยินดีใช่ไหม ก็เป็นการช่วยสังคมตัวเองก็ไม่ได้ เสียหายอะไรก็ไม่ได้เสียความสวยงามของบ้าน คน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยอมติดสติ๊กเกอร์ไว้เล็กๆอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน ตอนหลังอีกสักสองอาทิตย์ กลุ่มเดิมกลับมาถือป้ายใหญ่ๆที่จะขอปักไว้ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน ปรากฏว่าในกลุ่มที่สอง คนยอม ทั้งหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่มันดูไม่สวยเลยดูเกะกะเหลือเกิน แต่ทำไมในกรณีแรก คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปฏิเสธว่าไม่เอาเรื่องขับรถมีวินัยนี่สนับสนุนแต่จะทำให้หน้าบ้านเราดูเกะกะอย่างนี้ก็คงไม่ไหว แต่ในกรณีที่สองยอม ทั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อ เขารับสติกเกอร์เล็กๆแล้ว มันทำให้ความเข้าใจตัวเอง ภาพพจน์ตัวเองเปลี่ยนไป กลายเป็นผู้ที่เชื่อว่า เราเป็นคนที่หวังดีต่อสังคม ผู้ที่ยอม ติดอะไรไว้เพื่อความปลอดภัยของคนขับรถ แค่นี้จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมและทำให้คน ยอมเสียผลประโยชน์ส่วนตัว ฉะนั้นการเศรษฐศาสตร์ที่ว่ากระแสใหญ่นี่ก็จะถือว่ามนุษย์ไม่ใช่มนุษย์ถือว่ามนุษย์ไม่มีอารมณ์ มนุษย์ทำอะไรด้วยเหตุผล คือ หนึ่งก็ก็ได้ไม่ได้เล่าถึงข้อมูลคือคือเราจะตัดสินอะไรก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลนี่ก็ก็สมมติเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ก็สมมติว่าข้อมูลเราครบซึ่งปกติก็ไม่ครบมันจะครบเฉพาะก็เฉพาะผู้มีเงินอยู่แล้ว แต่ นอกจากนั้นแล้วก็ถือว่ามนุษย์เป็นผู้มีเหตุมีผล ทำอะไรก็ชั่งน้ำหนัก ผลประโยชน์อยู่ตรงไหนก็ต้องไปแสวงหาสิ่งนั้นทั้งที่แท้ที่จริงแล้วอารมณ์ อารมณ์ที่ไม่มีเหตุผล ครอบงำจิตใจเราได้ตลอดเวลา อย่างเช่นเรื่องตลาดหุ้นอันนี้ก็ ปัจจัยสำคัญคือความตระหนกตกใจ ใช่ไหมความกลัวความกังวล ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราวัดไม่ได้วัดเป็นตัวเลขไม่ได้แต่มันก็มีผลต่อชีวิตคนเรามาก ฉะนั้น ที่ ที่ต้องการ พูดวันนี้ จึงจึงเรื่องของการปฏิบัติธรรม ว่ามันคืออะไร มันเพื่ออะไร สมมติฐาน หลักใหญ่ของพระพุทธเจ้า ของพุทธศาสนา คือมนุษย์เรา ปกติอยู่ในภาวะคล้ายกับหลับ เราก็หลับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราควรจะรู้เราก็ไม่รู้ แต่เนื่องจากว่าเราไม่เคยเห็นว่าสำคัญที่จะต้องรู้ เราก็เลยไม่รู้สึกขาดอะไรสักอย่าง ฉะนั้นมนุษย์จึงพัฒนาหลายร้อยปีจาก ขอโทษจากโง่ ไปสู่ภาวะโง่แกมยิง ซึ่งนั่นจะเป็นความก้าวหน้าและการถอยหลังก็คง แล้วแต่จะมองนะฮะ อันนี้เราก็ไม่ค่อยจะยอมรับ ทีนี้ พุทธเจ้าจึง ท้าทาย มันบอกว่าให้ดูความจริงเนี่ยฮะ ให้ตื่นเนี่ยถ้า พระพุทธองค์เรียกว่าทุกวันนี้เราอยู่แบบหลับภาวะจิตปกตินี้ไม่ไม่ต่างอะไรกับภาวะสะกดจิต เราก็ถูก manipulate ถูกคนใช้ถูกสิ่งแวดล้อม กำหนดชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาโดยเราไม่รู้ตัว ทั้งทั้งที่ภูมิใจมากว่าเป็นตัวของตัวเป็นคนสร้างตัวเองเป็นคนเก่งเป็นคน พระเราก็บอกว่าไม่จริงหรอก คุณกำลังหลอกตัวเอง และไม่ต้องเถียงให้ดูเอาดูเอา ดูกายดูใจตัวเองดูดูข้อมูลตรง ดูว่าชีวิตนี้มันคืออะไร ไม่ไม่ต้องผ่านปรัชญาของใคร ไม่ต้องไปผ่านทฤษฎีแต่ดูความจริง กายนี้คืออะไรใจนี้คืออะไร ความ ความต้องการความ ไม่ต้องการ ความกลัวความให้ดู ให้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงเรียกว่าตื่น ตื่นต่อความจริงของชีวิต ฉะนั้นการ การพัฒนามนุษย์คือในทางพุทธศาสนา ที่อาตมาเรียกว่าระบบพุทธปัญญา ก็เพื่อให้ตื่นให้ตื่นอยู่กับชีวิตจริงของตัวเอง นั่นนะวันก่อนก็ก็พูดกับดรวิทิตเรื่องนี้ว่าว่า อาตมาไม่รู้ว่าจะ จะหัวเราะหรือว่าจะจะ เศร้า ที่ ที่ในเมืองไทยซึ่งมันเป็นเมืองพุทธแท้ๆความเข้าใจในหลักพุทธศาสนาในชนชั้นกลางของมีการศึกษานี่ก็ยังอาตมาว่าดีกว่าสามสิบปีที่แล้วแต่ว่าก็ยัง ยังยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> คือ คือในเมื่อ หลักการพัฒนามนุษย์ของพุทธศาสนาคือให้เราตื่นฝึกให้ตื่นรู้เรียนรู้ความเป็นจริงของชีวิต เพื่อปรับตัวตามความเป็นจริงไม่วิ่งไปตามความต้องการความอยากได้อยากมีอยากเป็นแต่รู้เท่าทัน พุทธศาสนาสอนให้ปฏิบัติธรรมให้จิตใจมีความเข้มแข็งมีคุณธรรมพอที่จะอยู่กับความจริงได้ โดยถือว่าปกติคนเหล่านี้ ทนต่อความจริงน้อยมาก ทำให้คนได้กลัวที่สุดกลัวอะไรกลัวอยู่คนเดียว กลัวอยู่กับตัวเอง ใช่ไหมถ้าในโลกนี้นี่ที่ ประเทศที่ยัง ประหารชีวิตนี่น้อยมาก ก็มีแต่ประเทศโหดๆเช่นจีนอาระเบียอเมริกา และประเทศไทย ซึ่ง อาตมาว่าเราไม่ควรจะจะมีระบบดีในเมืองพุทธแต่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ในประเทศที่ต้องการจะลงโทษหนักแต่ไม่ถึงกับ